สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้ก็มีข่าวดีเอามาบอกในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงนี้ราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำนั่นเองครับเราก็มาดูว่ามีโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรและยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้กับทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูกันเลยว่าสำหรับอัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ร้อยละหนึ่งต่อปีกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชดเชยดอกเบี้ยแก่ธกส.ในอัตราร้อยละ สามจุดห้า ต่อปีและระยะเวลาชดเชยดอกเบี้ยไม่เกินหกเดือนนับแต่วันกู้แต่ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อสิ้นสุดการชดเชยดอกเบี้ยลูกค้าผู้กู้ต้องรับภาระดอกเบี้ยเองทั้งหมดตามชั้นอัตราดอกเบี้ยของผู้กู้นั่นเองครับสำหรับวงเงินกู้จะได้ไร่ละไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนวงเงินรวมไม่เกินครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้และจ่ายเงินกู้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หรือจนกว่าจะเต็มวงเงินสินเชื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขานั่นเองครับสำหรับเงื่อนไขนั้นก็คือเป็นไปตามธนาคารที่จะเป็นผู้กำหนดเท่านั้นผู้กู้ที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับช่วงนี้ถ้ารู้ว่ามันราคายังตกต่ำอยู่สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ ปลูกยังไม่ได้ขุดมันนั่นเองครับก็อย่างไรก็ลองดูว่านโยบายนี้จะพอช่วยเหลือได้หรือไม่อย่างไรก็ไปติดต่อที่ธกส.ดูนะครับว่าท่านจะมีโอกาสมีสิทธิ์ได้รับเงินกู้ในส่วนนี้หรือไม่อย่างไรนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ